สวัสดีครับ มิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 สำหรับอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ขออวยพร ปีใหม่ล่วงหน้าสำหรับสมาชิกแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทย7สี ก็ขอให้สมาชิกแฟนมวยมวยไทย7สีที่รับชมรับฟังผ่านทางช่อง YouTube จงประสบแต่ความสำเร็จตลอดยิ่งยิ่งขึ้นไปมีเงินมีทอง ใช้ตลอดปี 2563 นะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากทีมงานหนุ่มเมืองเกินร้อยและทีมงานหนุ่มสารคามด้วยนะครับ หรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ Line ID 8899BBY หรือเบอร์โทรศัพท์ 0908464552 ทางทีมงานเป็นเพียงการวิเคราะห์วิจารณ์รูปมวยทรงมวยการออกอาวุธมวย ส่วนเรื่องการแพ้ชนะขึ้นอยู่กับปัจจัยหน้าเสือกองเชียร์ที่คอยเชียร์คอยลุ้นอยู่ที่มุมนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ ครบรอบ1 ปีทีมงาน หนุ่มเมืองกันร้อยและทีมงานหนุ่มสารคามนะครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่คอยติดตามรับชมรับฟังผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ทางทีมงานเลยมอบเป็นของขวัญพิเศษสำหรับสมาชิกท่านใดที่สนใจ สมัครลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูเข้ามานะครับ อาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวอาทิตย์สุดท้ายนะครับ ก่อนสิ้นปีฟังลายเสียงฟรี รีบแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับ หรือจะโทรสอบถามมาที่ 0908464552 หรือจะโทรสอบถามได้อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0908869961 หรือจะแอดไลน์เข้ามาที่ Line ID 8899BBY ทางทีมงานของเราคอยต้อนรับสมาชิกทุกท่านที่เข้ามานะครับ
ก็ขอฝากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจอยากลุ้นอยากเชียร์มวยมวยเดี่ยวมวยสเต็ปที่นี่ที่เดียวจบครบทุกสังเวียนกับ SBO279 เว็บแทงมวยออนไลน์ ฝากถอนโอนการเงินมั่นคง สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับกับ SBO279 หรือท่านจะแอดไลน์เข้าไปที่ @sbobet279 มีแอดนำหน้านะครับ หรือจะโทรสอบถามได้ที่ 0821690004-5 หรือท่านจะกดไปที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมฝากไว้ใต้คลิปนะครับ ระบบก็จะตอบรับอัตโนมัตินะครับ
ก็มาเข้าสู่คู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 จะเริ่มขึ้นชกกันในเวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับ ทางช่อง7สี ก็มาเข้าสู่คู่เปิดหัวของรายการนะครับ คู่ที่ 1 จะเป็นการพบกันระหว่างดีเซลเล็กมอร่วมใจเพื่อนนะครับ พบกับยอดบัวงามวิษณุกลการ สำหรับคู่นี้นะครับ จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนัก 104 ปอนด์ คู่ที่2นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างมเหสวนเอกเมืองนนท์พบกับฉลามขาวนายกเอท่าสารานะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์
คู่ที่ 3 ก็จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์ เวลเลอร์เวทช่อง7สีนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างทะเลทองสอธนาเพชรพบกับสอนขาวปุ๋ยปลานินทองนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนัก 154 ปอนด์ คู่ที่4นะครับจะเป็นคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างโชคดีหน่วยกาแฟโบราณ พบกับเพชรรภาสอโสภิตนะครับสำหรับคู่นี้กะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์นะครับ ก็มาเริ่มคู่ที่ 1 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างดีเซลเล็กมอร่วมใจเพื่อนนะครับ พบกับยอดบัวงามวิษณุกลการนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนัก 104 ปอนด์นะครับ ก็มาดูที่ฝ่ายแดงกันก่อนนะครับ ดีเซลเล็กมอร่วมใจเพื่อนนะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกอาวุธได้ทั้งซ้ายและขวามีหมัดมีศอกเสริมร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด 5 ยกนะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับ ชนะน็อกยก 4 สังทองมอทัศนัย แล้วก็ ชนะคะแนนซันโวชอวัชรพล ล่าสุดก็แพ้น็อกยก 3 ต้มยำกุ้งประกรณ์พรสุรินมานะครับก็มาต่อที่ฝ่ายน้ำเงินกันเลยนะครับ ยอดบัวงามวิษณุกลการเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเตะขวาต่อยขวาการออกอาวุธได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกนะครับวงในมีไล่แขนล็อกคอเสียบเข่ามีหมัดมีศอกเสริมร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด 5 ยกนะครับซึ่งทั้งคู่เคยพบกันมานะครับ ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะคะแนนไปอย่างสูสีนะครับมาวันนี้สมาชิกแฟนมวยทางช่อง7สีคงได้ชมหนังม้วนเดิมม้วนเก่าแน่นะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับ ชนะคะแนนเสาวอปัญญาไวแล้วก็ชนะคะแนนมังกรหยก TN มวยไทยล่าสุดก็แพ้คะแนนดีเซลเล็กมอร่วมใจเพื่อนมานะครับสำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานยังมองไปที่ ดีเซลเล็กมอร่วมใจเพื่อนนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะคะแนนไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่ร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับน่าจะย่ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่ 2 กันเลยนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างมเหสวนสิทธิ์หนุ่มน้อยหรือมเหสวนเอกเมืองนนท์นะครับ จะพบกับฉลามขาวนายกเอท่าซาลานะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์นะครับ ก็มาดูที่ฝ่ายแดงกันก่อนนะครับมเหสวน เอกเมืองนนท์นะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกอาวุธได้หนักแรงทุกลูกวงในมีไล่แขนล็อกคอเสียบเข่าขวางหน้าดันแทงดันเสียบระยะประชิดมีหมัดมีศอกเสริมแต่การยืนระยะไม่มั่นคงเท่าไหร่นักนะครับก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับแพ้คะแนนคูบต้าลูกมะขามหวานแล้วก็แพ้คะแนนเพชรพรัญชัยล่าสุดก็ชนะน็อกยก 3 ดาราเงินวีระบ้านโพมานะครับก็มาต่อที่ฝ่ายน้ำเงินกันเลยนะครับ ฉลามขาวนายกเอท่าสาลานะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเตะหนักต่อยแรงการออกอาวุธได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกระยะประชิดมีหมัดมีศอกเสริมร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรง หัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด 5 ยกนะครับ ซึ่งทั้งคู่เคย โด่งดังมาจากมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 19 นะครับ แต่ไม่เคยพบกันมานะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับ แพ้น็อกยก 3 มหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบย แล้วก็ชนะคะแนนกริดเพชรศูนย์กีฬาห้วยต้ม ล่าสุดก็ชนะคะแนนหยกคีรี TN มวยไทยมานะครับ รับคู่นี้นะครับ ทางทีมงานยังมองไปที่ฉลามขาวนายกเอท่าศาลานะครับ น่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปได้ในการชกครั้งนี้นะครับ ตรงที่ ร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับ ก็มาต่อคู่ที่ 3 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์เลอเลอเวส ทางช่อง7สีนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างทะเลทองสอธนาเพชรพบกับสอนขาวปุ๋ยปลานินทองนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกกันในพิกัด 154 ปอนด์ ก็มาดูที่ฝ่ายแดงกันก่อนนะครับ ทะเลทองสอธนาเพชรเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงออกอาวุธได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกวงในมีไล่แขนล็อกคอเสียบเข่าระยะประชิดมีหมัดมีศอกร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะได้ตลอด 5 ยกนะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับ ชนะคะแนนคนใจบ้าภูเก็ตไฟท์คลับแล้วก็แพ้คะแนนจิมมี่เวียนอต ล่าสุดก็แพ้คะแนนสอนขาวสิทธิ์กำนันลือมานะครับ ก็มาต่อที่ฝ่ายน้ำเงินกันเลยนะครับ สอนขาวปุ๋ยปลานินทองนะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะหนักต่อยแรง วงในมีไล่แขนล็อกคอเสียบเข่ามีลูกขวางหน้าดันแทงดันเสียบระยะประชิดมีหมัดมีศอกเสริมร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรง ซึ่งทั้งคู่เคยพบกันมานะครับ โดยสอนขาว ปุ๋ยปลานินทองเคยเอาชนะคะแนนไปได้ในการชกครั้งล่าสุดนะครับ มาวันนี้สมาชิกแฟนมวยได้ชมหนังม้วนเก่าม้วนเดิมอีกแล้วครับท่าน ก็มาดูฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับ ชนะคะแนนยอดดีเซล ลูกเจ้าแม่ใส่ทอง แล้วก็ชนะนอกยก 4 ไฟป่าหยกขาวแสนชัยยิม ล่าสุดก็ชนะคะแนนทะเลทองสอธนาเพชรมานะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ทางทีมงานยังมองไปที่สอนขาวปุ๋ยปลานินทองนะครับ น่าจะเบียดเอาชนะทะเลทองสอธนาเพชรไปตรงที่ ร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับ ก็มาต่อคู่ที่ 4 กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างโชคดีหน่วยกาแฟโบราณพบกับเพชรภาสอโสพิษนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์ ก็มาดูที่ฝ่ายแดงกันก่อนนะครับ โชคดีหน่วยกาแฟโบราณนะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่อง เดินหน้าสาดแข้งแทงเข่าเตะหนักต่อยแรงเตะขาต่อยหมัดระยะประชิดมีหมัดมีศอกเสริม
ร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอด 5 ยกนะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับแพ้คะแนนคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือแล้วก็แพ้น้องจก3เพชรสมานสอสมานกาเมนล่าสุดก็แพ้คะแนนซื่อสัตย์แปะเมนบุรีมานะครับ ก็มาต่อที่ฝ่ายน้ำเงินกันเลยนะครับเพชรประภาสโสภิตนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับออกอาวุธได้หนักแรงทุกลูกวงในมีไหล่แขนล็อกคอเด้งตีเด้งแทงเด้งเสียบระยะประชิดมีหมัดมีศอกเสริมร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อย ยืนระยะได้ตลอด 5 ยกนะครับก็มาดูฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับแพ้คะแนนเมืองลบสอสละชีพแล้วก็ ชนะคะแนนบัลลังก์เงินปอพีนภัทร แล้วก็ชนะคะแนนสถานฟ้าอิมิเนนแอร์ล่าสุดก็ชนะคะแนนโชคดีหน่วยกาแฟโบราณมานะครับสำหรับคู่นี้นะครับเบื้องต้นทางทีมงานยังมองไปที่โชคดีหน่วยกาแฟโบราณนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปได้นะครับจะเป็นฝ่ายมาแจ้งเกิดที่ช่องเจ็ดสีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มาสรุปคู่มวยของวันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ คู่ที่ 1 ดีเซลเล็กมอร่วมใจเพื่อนจะชนะยอดบัวงามวิษณุกลการ คู่ที่ 2 มเหสวนเอกเมืองนนท์จะแพ้ฉลามขาวนายกเอท่าสาลา คู่ที่ 3 ทะเลทองสอธนาเพชรจะแพ้สอนขาวปุ๋ยปลานินทอง คู่ที่ 4 จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับ โชคดีหน่วยกาแฟโบราณจะชนะเพชรประภาสอโสภิตนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจอยากลุ้นอยากเชียร์มวยมวยเดี่ยวมวยสเต็ปที่นี่ที่เดียวจบกับ SBO279 เว็บแทงมวยออนไลน์ฝากถอนโอนการเงินมั่นคงสะดวกรวดเร็วปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับกับ SBO279 หรือท่านจะ add ไลน์เข้าไปที่ @sbobet279 มีแอดนำหน้านะครับ หรือจะโทรสอบถามได้ที่ 0821690004-5 หรือท่านจะกดไปที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมฝากไว้ใต้คลิปนะครับระบบก็จะตอบรับอัตโนมัตินะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทีมงานหนุ่มเมืองเกินร้อยและทีมงานหนุ่มสารคามด้วยนะครับหรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหัวติดต่อได้ที่ Line ID 8899BBY หรือเบอร์โทรศัพท์ 0908464552 ทางทีมงานเป็นเพียงการวิเคราะห์วิจารณ์รูปมวยทรงมวยการออกอาวุธมวยส่วนเรื่องการแพ้ชนะขึ้นอยู่กับปัจจัยหน้าเสือกองเชียร์ที่คอยเชียร์คอยลุ้นอยู่ที่มุมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกข้อมูลมวยไทย7สีขอบคุณครับ